คุณกระชาสู้ๆนะขอบคุณครับ พี่กระชาสนใจคอสเพลย์อีกไหมคะเดี๋ยวรอ รอลดน้ำหนักก่อนนะ รอลดน้ำหนักก่อนครับ เอาจริงใครปลอมยังไงกระชารู้กระชาเห็น ว้าไม่จริงไม่เสมอไปครับเพลงนี้เพลงอะไร ชื่อเพลงว่ากระจอกครับผม แก้มหน้าหยิกมากเหรอ <laughs> พี่กระชารู้จักวอวรรณรัตน์ไหมน้องวอเหรอ รู้จักครับนั่นก็เชลซีใช่เลย คชาคุณคิมสวัสดีฮะ คชาเคยอยู่โคราชหรือเปล่าครับ ผมเคยอยู่โคราชตอน ตอนเกิดเลยครับจนถึง กี่ขวบนะ ขวบสองขวบปะถ้าจำไม่ผิดครับ แล้วก็ไปไปกลับกลับครับ ไปไปกลับกลับโคราช และหนู ทั้งพี่วอเมนทั้งพี่วอทั้งพี่ชาไม่ได้ตามผลบอลนะแต่รู้ตลอดเลยว่าเชลซีชนะตอนไหน <laughs> เราอุ้มคชามากรุงเทพเอง เดี๋ยว โอ้ย เฮ้ ไม่รู้ลึกจังนะคุณคิม สอบถามหน่อยครับอาม่ายังอยู่ไหมอาม่าตัวเล็กๆใช่ไหมอาม่าตัวเล็กของผมยังอยู่ครับ แต่ก็ หลายปีแล้วครับก็ สุขภาพก็ตามตามอายุแหละครับ เฮ้ยครบหนึ่งชั่วโมงแล้วผมปรับลู่ลงก่อน โอ้ยเหนื่อย จะฝากดูใจพี่เต๋าหน่อยนะคะช่วงนี้ไม่น่าไหวสงสารลุง จริงครับ เมื่อคืนผมก็นั่งดูอยู่ สองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ ลงเล่นกัน แต่ก่อน แกมากินโจ๊กที่ร้านประจำครับชอบโชว์รูปคชา อาลี โอล่า ฮัลโหล แต่พอเดินเดินบ่อยๆเดินทุกวันมันเดินได้เยอะขึ้นนะครับเหมือนแบบมัน มันอึดขึ้นอ่ะ ได้เวทบ้างไหมฮะมีครับ มีวัน cardio กับวัน weight ครับ ตาราง weight อยู่ขวามือผมนะเต็มไปหมดเลย ขอบคุณคุณมัมเหมียวนะฮะ จะเพาะกายแล้วเหรอ ฮู้ฮู้อย่างนี้เหรอ เก่งมากค่ะนอนเยอะๆด้วยนะคะ ผมนอนพอแน่นอนครับ อึดดีแล้วครับเดินแทน เอฟ ซี ไปเลยทีนี้ไม่ได้ต้องเดินเอง ต้องเดินเองฮะ งั้นก็ตื่นมาพักผ่อนบ้างนะคะ รู้ทันจริงๆเลย อู้ เดินทุกวันเดินดูพี่ชายเดินทุกวันจะรู้สึกเหมือนได้เดินไปด้วยเลยตอนที่นอนอยู่ไม่ได้ลุกขึ้นมาเด็กหง เธอต้องลุกขึ้นมา ออกกำลังกายนะ หนูน่ะชอบหลบมุมเวลาไปเจอพี่แต่พี่ก็หลบมุมเหมือนกัน <laughs> เลยเจอพี่ตลอด <laughs> นึกภาพตามแล้วน่าจะตลกดี โอเคผมเดินวอร์มเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ โอเค finish workout yep โอ้ได้อยู่วันนี้ได้อยู่ ได้ปะวะ ได้ได้ วันนี้ดูเต่าไลฟ์กินข้าวดูคชาไลฟ์วิ่ง เฮ้ ขอบคุณที่มาไลฟ์เอา อย่างที่ผมบอกครับ win-win ครับผมได้มาเดินออกกำลังกายได้แบบนานขึ้นด้วยเวลาแบบมีคนคุยด้วยอย่างเงี้ย ไม่ต่อเวลาเหรอ เก็บแรงไว้ออกกำลังพรุ่งนี้บ้างนะ ขอเพลงแค่ของเลียนแบบฮุกหนึ่งนะครับพี่ เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉัน รู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขา วันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา อืมอืม เป็นได้แค่เพียงของที่เธอเลียนแบบ ของจริง อย่าลืมทานโปรตีนนะครับแน่นอนครับโปรตีนต้องถึงครับ <sighs> วันหลังจะมาชวนคุยใหม่แต่เราค่อนข้างคุยเรื่อง ค่อนข้างคุยเรื่องสาระ จ้าสาระ <laughs> นะฮะ น้องต้น เอ เอฟ แปดร้องเพลงเพราะทุกเพลงอันนั้นอยู่แล้ว อยู่แล้วธนสิทธิ์ You sing beautiful thank you มาไลฟ์ตอนเดินทุกวันมาส่งการบ้านเทรนเนอร์ ก็ถูกครับเป็นเครื่องยืนยันอีกอย่างนึงด้วยว่าผมมาเดินไง ผมมาแบบมาออกกำลัง โอเค เรียบร้อยแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนนะฮะไว้เจอกันใหม่นะขอบคุณมากๆเลยครับ ตอนนี้รู้สึกผอมรู้สึกผอม ขอบคุณนะฮะบ๊ายบายนะทุกคน Good night นะครับ Sleep tight don't get a bug bite One more thing uh, next time. ฝันดีครับ พรุ่งนี้ก็ตื่นมาทำงาน สู้ๆนะ โอ้ยเป็นกำลังใจให้ครับ ถ้าเจอกันใหม่ฝันดีครับทุกคน bye bye good night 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 ปิดไงนะ แป๊บนึงนะ ปิดปิดปิดสิ โอเค มันกดไม่ติดอ่ะ ปึ๊บ